สวัสดีครับ มาคนเดียวอย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้เรามารีวิวกันดั้มตาดาน MG EX นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าทำไมหลายคนบอกเฮ้ยทำไมรีวิวช้านู่นนั่นนี่เอาตรงๆไม่มีเวลารีวิวนะครับ แค่วันนี้อยากจะมารีวิวสไตล์พี่โบนะว่าเอ้ยข้างในเนี่ยมันมีอะไรยังไง ราคาที่บอกไปเลยว่าราคา 8,000 บวกบวกๆบางร้านก็ 8,500 บางร้านก็ 9,000 ก็แล้วแต่นะครับว่าร้านไหนจะขาย แต่ด้วยเรื่องราคาสูงขนาดนี้เราก็อยากจะรู้ว่ามันมีดีอะไรมันยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เริ่มจากตอนแรกก่อนเลยนะครับ กล่องก็ประมาณนี้นะ จากดูจากหน้าตาเราอะกล่องก็ใหญ่ ๆ ประมาณนี้นะไม่มีอะไรนะครับ นะอ่ะให้ดูข้างใน หลายคนก็คงเห็นหลายช่องแล้วก็ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ มีกี่ซองครับมีหลักๆก็นี่เป็นสติกเกอร์น้ำนะครับ ตัวนี้ อันนี้คืองานหินของพวกเราเลย นะที่จะต้องทำบอกแค่ไฮไลท์ตรงนี้ก่อนนะหนึ่งแล้วก็ อันนี้ก็โหแม่งอย่างกับตำราไปประกอบ ดู โอ้ยพอแล้วอ่ะไม่ต้องรีวิวข้างใน อ่ะส่วนสำคัญนี่ มีอยู่ทั้งหมดจุดนี้ ที่เราอยากให้มาดูแค่นั้นเองก็คือตัวแผงนะครับ ตัวนี้ ปั๊บ อย่างที่สองนะก็จะเป็นตัวนี้ ตัว LED unit นะอ่ะ หลายคนก็ถามว่า เอ๊ ไอแผงยูนิคอร์นเนี่ย มันมาจาก MG อะไรหรือเปล่า อ๋ออันนี้ก็จะเขียนว่าถ้าถึงจะเป็นถ้ามีของเก่าของใหม่ ถ้าของใหม่จะเขียนว่าแผงว่า MGX นะอ่ะเราจะมาดูที่ว่ามีย้อมแมวเปล่าเอาแผง MG อย่างอื่นมาใส่หรือเปล่าอันนี้ ES แล้วก็มาดู ไม่มีตัว เรียกว่าเอา part เก่านะครับ เอามาใช้ part ใหม่นะครับ ตัวนี้จะไม่มีนะครับ อันนี้การันตีได้เลยอ่ะของเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะกองกันขนาดนี้อ่ะช่างแม่งกอง นะ อ่ะ มาประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าประกอบช่วงไหนตรงไหน detail สำคัญยังไง เดี๋ยวไปดูเป็นช่วงๆไป เดี๋ยวเรามาดูไฟกันว่าไฟเนี่ยออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเราดูไฟไฟก็ตามนี้นะครับผมเปิดปุ่ม on ปั๊บ เข้าไปกดหนึ่งครั้งไฟจะขึ้นตรงหัวนิดนึงนะครับกดครั้งที่2รอสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ กดครั้งที่3ล่ะ เป็นสีเขียว กดครั้งที่4นะครับ เป็นแดงนะครับสียังเป็นแดงอยู่นะ ครับสีก็จะประมาณนี้นะ หากกดอีกครั้งหนึ่งนะ ปิดนะครับประมาณนี้นะ เอาละเรามาอยู่ช่วง test นะครับ test โครงไฟนะครับโดยการที่เราจะมาลองกดกันดูนะ ว่าโครงจะเป็นยังไงบ้างนะดูการเปลี่ยนแสงระหว่างในที่มืดนะครับ อันนี้นะครับค่อนข้างจะส่องสว่างแล้วกดหนึ่งครั้ง กดครั้งที่2นะครับ ผมว่าถือว่าสว่างมากนะในตามยามกลางคืนเนาะ ลองเปลี่ยนเป็นสีเขียวดูนะครับ โอ้ใช้ได้เลยครับอันนี้เนาะ นะแล้วเราลองกดอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับโอเคเราจบกันแล้วนะครับกับการ ต่อทำสีนะก็ใช้เวลากันสักพักหนึ่งเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นการติดมันด้วยความที่มันใช้เวลาคือเรื่องของการติดสติกเกอร์นะครับแล้วก็รายละเอียดที่ติดมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับเราก็เลยใช้เวลาในการทำมากขึ้นกว่าเดิมนะครับต้องบอกก่อนเมื่อกี้เราตั้งแต่ต้นมาเนี่ยก็เลยจะเล่าคร่าวๆให้ก่อนว่ายูนิคอร์นตัวนี้ประวัติยังไงเดี๋ยวน้องอังเสริมก่อนอย่างแรกว่ายังไงครับ
ก็ไอตัวยูนิคอร์นเนี่ยหุ่นที่ตัวพ่อของตัวคนขับที่ชื่อว่าบานาร์ดเนี่ยเป็นคนมอบให้ลูกเอง
นะครับ อันนี้เบื้องต้นประมาณนี้นะใครอยากไปดูติดตามเองนะครับ แต่ฉากนี้ก็จะเป็นฉากช่วงเบื้องต้นเลยนะครับ ที่ว่าเจอยูนิคอร์นตอนแรกเลยนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ก่อนที่เรียกว่าจะไปออกไปลบแล้วก็ค่อยมาแปลงเป็นปึ๊บสีแดงออกมานะประมาณนี้นะ อันนี้ฉากเริ่มต้น ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดก่อนนะครับของยูนิคอร์น detail เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะโหอย่างแรกเลยให้มาดูเนี่ยโอ้โหงานนี้ detail ต้องบอกเลยแค่ไหลนะติดสติกเกอร์นะดูนะครับ โอ้โห นี่คืองานที่เก็บกันมานะ อันนี้นะ โอ้โห เรียกว่าละเอียดมากเลยนะครับ ตัวนี้เราให้ดูงานความละเอียดก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะ นะครับ เรามาหันหลังดูนะครับ ตัวนี้ยังไงบ้าง ดูรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ โอ้โห ต้องบอกก่อนเลยว่า รายละเอียดนี้ค่อยๆดูกัน เก็บ detail ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ ตัวเนื้องานมันดีอยู่แล้ว พอเราติดสติกเกอร์แล้วเพิ่ม detail เข้าไปในงานสติกเกอร์เนี่ย ถือว่าดีมากเลยนะครับ ถามว่าจุดขยับมันดีกว่าของตัว Master Grade ไหม เอาง่ายๆเลยเนี่ย จุดขยับนะครับ ตรงนี้ นะครับเนี่ย คือมันเท่ากับ Master Grade ของยูนิคอร์นแต่จริงๆมันดีกว่าตรงที่ว่ามีสายไฟอยู่ข้างในซ่อนอยู่ จุดขยับขาเนี่ยก็มีสายไฟซ่อนอยู่ แต่ขยับเท่ากับ Master Grade ปกติเลยนะครับ ตัว transform ตัวอะไรขยับได้ปกติเลยนะครับ ดู นี่เลยนะให้ดูนะครับนะแขนนะครับก็นี่ขยับได้ปกตินะครับ นี่ให้ดูนะ อันนี้ก็ขยับประมาณนี้ หัวก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ ที่สำคัญของตัวนี้ที่ต้องระวังเลยคือเรื่องของการขยับ มากเกินไปหรือขยับ oversize ของการเรียกว่าผิดท่าแปลกๆผิดแบบไปเนี่ยมันจะอาจจะทำให้สายไฟเนี่ยอาจมีการขาดฉีกขาดได้นะครับ ให้พยายามจัดท่าตามสรีระที่มนุษย์เราทำกันปกตินะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของสำคัญเลย นี่ก็คือในส่วนของโล่นะครับ ตัวโล่นะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็สามารถกางได้ นี่คือโล่นะครับให้ดูโล่ โล่มีอยู่ประมาณ3อัน อันนี้แต่แบบยังไม่กางนะ อันนี้ยังไม่กาง นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ detail ผมพยายามเก็บ detail ให้ตามแบบของที่ คู่มือให้มาเลยนะครับ พยายามค่อยๆกางนะครับ เพราะว่า นะครับ อันนี้ก็จะมีอย่างนี้ด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเก็บประมาณนี้เนาะ อันนี้คือส่วนของโล่นะครับโอเค นี่นะครับ ก็ให้ดูกันชัดๆนะครับ พวก Gatling นะ ก็จะเหมือนกันนะ3กระบอกนะครับ นะครับ มีอันนี้นะ ก็เก็บรายละเอียดมา ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ นี่นะครับนี่ นะเอาละ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น beam rifle กับบาซูก้าอันนี้ดูบาซูก้าก่อน ดูนะครับนี่เก็บรายละเอียดนะ รายละเอียดบาซูก้านะโอเคอันนี้คือ beam rifle นะครับ ดูรายละเอียดนี่ดีมากเลยนะครับ beam rifle คุณดูเนี่ยผมจะต้องมานั่งติดทุกอัน ชิ้นนี้ก็ซัดไป6ชิ้นนะครับแยกๆไม่ใช่วางทีเดียวหมดเลยนะครับวางทีละอันทีละอันทีละอันทีละข้อนะตรงนี้นี่ในส่วนของเรียกว่าอาวุธและ part เสริมต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูฐานกันอีกนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะเรื่องฐานเรา โอเคนี่นะครับฐานนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะ ก็เก็บรายละเอียดค่อนข้างจะพยายามเก็บให้หมดนะครับมีสติกเกอร์ของฐานด้วยอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับไล่แปะนะครับตั้งแต่ L1 ถึง L6 เลยนะครับก็ไล่ติดทุกอันเลยนะครับ แต่ละชั้นก็จะมี detail นะครับต่างๆอยู่ประมาณนี้เนาะ เอาละ ประมาณนี้นะ แต่ละชั้นนะครับดีเทลก็ประมาณนี้นะ ก็ค่อนข้างจะละเอียดมากเลยนะครับโอเคก็รายละเอียดเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูตอนท้ายคลิปนะครับว่าแต่ละอันยังไงเปิดไฟยังไงปิดไฟยังไงนะครับแล้วก็ความสวยงามของเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนช่วงท้ายคลิปนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนอันนี้ทำมาต้องบอกตรงๆว่าแบบเหมือนอยากทำนะจริงๆจะรีวิวตั้งแต่วันต้นๆได้แต่ช่วงนี้คืออยากทำแบบว่าให้มันสมบูรณ์แบบนิดนึงนะครับมันอาจจะช้าอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจแต่เราใช้เวลาในการทำนิดนึงมันเลยอัดคลิปออกมาอาจจะใช้เวลานานมากตั้งแต่วันที่ออกจนถึงวันนี้นะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่เราค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงนะกว่าจะได้มานะครับก็ยังไงก็ฝากอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับแล้วก็คอมเมนต์มานะครับว่ายังไงบ้างอะไรบ้างเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยนะครับเพื่อถ้าตัวไหนเราอยากทำหรือมีคอมเมนต์มาเอ้ยตัวนี้พี่โบลองทำสีเลยไหมหรือจะเอาแค่พ่น clear ติดสติกเกอร์อะไรก็ลองมาดูเผื่อเรามีเทคนิคอะไรเดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันนะครับวันนี้คลิปกันดั้มประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ